สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวบ้านขาม Channel ค่ะมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเลาะบ้านค่ะ เบิ่งวิถีชาวบ้าน วิถีเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนะคะ
ป๊าดงัวเขาคอกงัวหลายค่ะ โอ้นี่เด้หน่อยๆนี่เด้ ป๊าดเยาวชนเลี้ยงงัวเนาะนี่ โอ้ยเดี๋ยวสัมภาษณ์น้องนี่ดีกว่า ค่ะเขาบ่ค่อยได้เห็นภาพจังซี่เนาะ เดี๋ยวถามน้องผู้นี้ เดี๋ยวถามน้องผู้นี้สวัสดีค่ะหนูชื่ออะไรคะ
อาทิตยาทองมา
ค่ะชื่ออะไรนะ
อาทิตยาทองมา
อาทิติมายาทองมาอยู่โรงเรียนไหนคะน้อง
บ้านป่าดวนวังหา
บ้านป่าดวนพหัสปอใดหรอคะ
ป.4
ป.4 เนี่ยไอไปไล่งัวเขาคอกบ่คะเลิกเรียนมากกับไปไล่งัวเขาคอกแม่นบ่
ค่ะ
หนูเลี้ยงมาแตะโดนไปค่ะ
โดนเหรอคะ
ค่ะโอ้ชื่นชอบการเลี้ยงงัวบ่คะ เลี้ยงโคชื่นชอบการเลี้ยงอยู่เนาะค่ะอ๋อเลี้ยงซอยพ่อซอยแมงสิบ่คะ
จ้ะ
อยู่บ้านทั้งหมดมีจักโตค่ะ
6จ้ะ
6 โตจังใดได้หันมาเลี้ยงเพราะว่าเห็นพ่อแม่เลี้ยงบ่คือจังใดก็เลยมาซอยเพิ่นจังซี่บ่คะ
แม่นค่ะ
เลิกเรียนมาก็มาเอาเขาคองสิบ่คะ
จ้ะ
เอาแล้วได้อะไรจากการเลี้ยงวัว
ได้การ ฝึกฝนตัวเองค่ะ
ฝึกฝนตัวเองยังไงคะ
ได้เดินออกกำลังกายทุกวัน
เดินอ๋อนี่การอย่างนี้ก็คือเป็นการเดินออกกำลังกาย ได้ความรับผิดชอบเนาะได้ช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่ด้วยใช่ไหมคะแล้วหนูชอบไหม
ค่ะ ชอบค่ะ
ชอบใช่ไหมคะ ให้อยากให้เชิญชวนเพื่อนๆเลี้ยงวัวเลี้ยงโคนี่ดียังไงเชิญชวนหน่อย
คืออยากให้ช่วยๆกันแบ่งเบาภาระ
อยากให้ช่วยกันแบ่งเบาภาระพ่อแม่
ค่ะ
แล้วก็ข้อดีของมัน ปุ๋ย ขี้มันก็ได้ปุ๋ยไหมคะ
ได้ค่ะ
ช่วยลดต้นทุนในการทำนาด้วยเนาะซื้อปุ๋ยเคมีด้วย
ค่ะ ค่ะ
อ๋อค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ น้องปอใดก็ค่ะน้อง
ป.4
ป.4 โรงเรียนบ้านป่าดวนพังหาดนะคะ
มาลัดงัวซุมื้อ
มา มาซอยหลัดงวดสมือเลยบ่แม่
จ้าเนี่ยผู้นี้มาซุมื้อ
อ๋อนี่ก็มาคือมือ น้องชื่ออะไรคะ สวัสดีครับน้องอะไรครับ
น้องพิมพ์เหรอพี่
น้องบีม
น้องอะไรนะ
น้องบีม
น้องพิมพ์ปไหนครับ
อนุบาล3
อนุบาล3แล้วน้องอะไรครับ
น้องชมพู่
โรงเรียนอะไรครับ
ป่าดวนทางหาดบอกพี่ ป่าดวนทางหาด
โรงเรียนป่าดวนพังหาดนี่คือมาเอางัวเขาคอกมาเอาโคเขาคอกน้ำแม่เนาะค่ะน้ำย่ายบ่
มาน้ำยายมาซุมื้อ
มาน้ำย่ายมาสุมือแล้วค่ะ
มาซุมื้อ
แม่เลี้ยงแก๊กโตค่ะ
ว่าหาตัวจ้า
งัวหาโตเลี้ยงมาตะโดนไปค่ะแม่
มาหลานสาว หลานสาวที่ไล่ไป
อ๋อที่ไรไปเลี้ยงมาตะโดนไปแม่
จ้า ว่าเลี้ยงมาจะโดนแล้วค่ะ
โอ้
มาตลอดเลยค่ะตั้งแต่ใดแต่ไรมา
อ๋อคือได้หันมาเลี้ยงค่ะแม่เลี้ยง
เลี้ยงอยู่แต่ประจำ
อ๋อเลี้ยงเป็นอาชีพเสริมบอกคะ
ค่ะก็เฮ็ดนาน้ำก็เลี้ยงงัวน้ำ
อ๋อ ได้ขอดีอย่างของการเลี้ยงงัวค่ะเลี้ยงงัวเลี้ยงโคเหรอเขาได้อีหยังแม่บอกให้หนูเนี่ย
ก็สิได้หยังล่ะกันเฮาเลี้ยงไปเรื่อยๆจังซี่ล่ะจ้าเฮ็ดนาไปกันนี่ก็ยามนี่ก็ปล่อย
ได้ปุ๋ยได้รายได้เสริมบ่
ได้โอ้ได้ขี้งัวได้หยังใส่ไร่ใส่นา จ้า
อ๋อรายได้เสริมปีที่แล้วเราได้ปล่อยออกจากโตบ่ค่ะ
โอ้ยปีละโตสองโตไปพุ่นแล้วกันได้หลายอ่ะ
อ๋อก็ปล่อยแม่กับลูกค่ะ
<laughs> ไว้ถ้ายามขัดสนแม่นบ่โอ้
จ้ายามเราจำเป็นเราก็ปล่อยออกไปใส่ธ.ก.ส.ล่ะค่ะ
ขายได้ค่ะ โอ้ <laughs> ได้ใส่หนี้ ธ.ก.ส.ได้ส่งลูกเรียนนำบ่ค่ะ
จ้าแล้วก็ ลูกค่ะ
ได้ส่งลูกเรียนได้ใส่ใจในครอบครัวเนาะค่ะถือว่าเป็นอาชีพเสริม
ค่ะใส่มาประจำเพราะว่าเทิงส่งลูกเรียนแม่พวกนี้ล่ะ
อืม อ๋อ
ไปแล้ว
จนเขาได้ทำการทำงานนี่ค่ะ
โอ้จนเขาได้ทำการทำงาน
ไปแล้ว
จ้า
ไปแล้ว
ค่ะไอแนะนำเยาวชนให้มาเลี้ยงงัวเนี่ยค่ะเลี้ยงโคเนี่ยค่ะให้เชิญชวนแหน่
จ้า จ้าก็ให้มาเลี้ยงโคเด้อจ้า อาหารแบบคล้ายๆว่าอาชีพเรา
อืม
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วก็บ่มีหยังบ้านเราแหมก็ได้เลี้ยงงัวพอเป็นอาชีพเสริมเรา
ค่ะ อ๋อค่ะ
จ้า
โอ๊ยเดี๋ยวขออนุญาตถามชื่อคุณแม่หน่อยค่ะแม่ชื่อหยังเนาะค่ะ
แม่สมรค่ะ
แม่สมรนามสกุลหยังเนาะค่ะ
เย็นสิริจ้า
แม่สมรเย็นศิริอยู่บ้านหมู่8 บ้านป้าดวน
บ้านป้าดวนค่ะ
อ๋อ
จ้า
ตำบลคูเมืองอำเภอเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะค่ะพร้อมกับน้องหยังค่ะน้องฟิล์ม
หมู่ 8 จ้า น้องฟิล์มน้องชมพู่
น้องชมพู่อนุบาล 3
อันนั้นก็น้องมีนาว่าหั่นน่ะ
อันน้องหยังก่อนค่ะ
น้องมีนาจ้า
น้องมีนาป.4นะคะเพิ่นมาเลี้ยงเพิ่นมาเอาโคเข้าคอกยามมื้อเช้าก็ปล่อยไปเนาะแม่
จ้า จ้ายามมื้อแลงเลิกเรียนมาก็ไปรับจั่งซี้แหละค่ะ
อ๋อ อ๋อถือว่าเป็นภาพที่หาเบิ่งยากแล้วเนาะเด็กน้อยส่วนหลายก็สิติดโทรศัพท์ติดเกมเนาะ
จ้า จ้าก็มีแต่เขานั่นล่ะ ไปรับประจำอันนี้ก็บ่ยอมเด้อคันบ่ให้ไปอ่ะ
โอ้ โอ้ <laughs> ถือว่าเขาก็ผูกพันแล้วก็ชื่นชอบการเลี้ยงงัวเนาะค่ะ
จ้า
อ่ะ
เฮาผูกไว้นำนาจั่งซี้ก็คันหยุดโรงเรียนก็เที่ยวเคียนอยู่หมดมื้อน่ะค่ะ
โอ้
เขามักงัวมักเลี้ยงไก่เลี้ยงหยังซี้ล่ะ
โอ้แสดงก็ส่งเสริมให้เด็กได้หนึ่งรักสัตว์สองมีความรับผิดชอบช่วยแบ่งเบาภาระได้เนาะ
จ้า เขาเห็น ตากับยายเลี้ยงเขาก็เลี้ยงนำจ้า
โอ้แสดงว่าโคนี่ก็เลี้ยงโคเลี้ยงง่ายเลี้ยงได้หายจนเป็นบ่แม่
ว่าพอขัดสนแหมอั่นเวลาลูกต้องการจั่งซี้ไปค่าเทอมค่าหยังซี้ค่าชุดค่าหยังซี้แหมค่ะ
อืม โอ้
ก็
แม่
พอได้อวยออกไปให้
เลี้ยงมาแต่โดนเหรอแม่นบ่ค่ะ
เลี้ยงมาแต่โดนน่ะตั้งแต่ใดแต่ไรมาประจำอะค่ะบ่ขาดจักเที่ยค่ะ
อืมถ้าแม่นสะสม
เป็น
ก็สามารถเป็นโคเงินล้านได้เด้อเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้าเป็นงัวลูกคอกอยู่ในหันวันเถาะ
อืมแสดงว่าเราก็บ่ได้มีต้นทุนมาเป็นโคลูกคอกได้มาก็คือเป็นกำไรหมดเลย
จ้า จ้า
อืม
มันก็เวลาลูกสมัยลูกเรียนอยู่ปวสปวชจั่งซี้ขัดสนหยังก็พอได้อวยออก
ค่ะ โอ
พอได้ค่าชุดค่าหยังลูก
้ หมายถึงอันพ่อแม่น้อง
พ่อแม่น้องนี่ค่ะ
อ๋อค่ะโอ๊ยขอบคุณแม่หลายๆค่ะ
เพราะว่ามันบ่มีรายได้หยังไหมค่ะ
อ๋อค่ะขอบคุณแม่เด้อค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าขายข้าวแล้วเฮ็ดนาแล้วก็เลี้ยงงัวค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า สวัสดีเด้อค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ นี่ค่ะ ไปแล้วนะคะงัวไปไกลโคไปไกลแล้วหนู <laughs> ทายเพิ่น แล้วก็ เอาคุยมั่วชวนคนคุยนะคะก็เลยนี่ค่ะ ไปแล้วขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะเข้ามาชมวิถีชาวบ้านวิถีเกษตรกรนะคะขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสาวบ้านขามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ